สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ mercular ดอท คอม รีวิว นะครับ วันนี้เราอยู่กับหูฟังเกมมิ่ง Audio-Technica ในรุ่น ATH-G1 ซีรีส์หูฟังเกมมิ่งตัวใหม่จาก Audio-Technica ที่ตรงนี้ออกมาเป็นเจเนอเรชันที่ สอง แล้ว ก็ตัวนี้เพิ่งเข้าไทยมาหมาดๆเลยครับ แต่ว่ากระแสเมืองนอกจากที่เราดูมาเนี่ยก็เล่นไว้ค่อนข้างยับทีเดียวครับ และกระแสออกมาในทางลบบ้างเล็กน้อย แต่บอกได้เลยว่าหลังจากที่เราได้มาลองเล่น พูดได้เลยว่าเจ้า ATH-G1 เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหูฟังเกมมิ่งที่เสียงดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ ฉะนั้นครับวันนี้ mercular ดอท คอม ก็จะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักข้อดี และก็ข้อเสียของเจ้าหูฟังเกมมิ่ง ATH-G1 ตัวนี้กันแบบละเอียดยิบเลยครับ
When day turns to night, I follow the city lights, the city lights. Nothing I can hide, no use to put up.
มาดูในด้านดีไซน์กันครับ เจ้าตัวนี้ก็วัสดุหลักๆ ก็จะใช้เป็นพลาสติกแข็ง ผสมกับโครงที่เป็นโลหะอลูมิเนียมในบางส่วนนะครับ การออกแบบค่อนข้างดู casual ครับ ดูสบายๆ ใช้งานที่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้พกพาออกข้างนอกก็ได้ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า กรัม ก็ถือว่าไม่หนักมากครับ ภาพรวมก็จะดูเล็กกระทัดรัดกว่าพวกหูฟังเกมมิ่ง over-ear ตัวอื่นด้วยนะครับ ตรงก้านของ headband ตรงนี้เขาก็สามารถปรับระดับได้ สิบเอ็ด ระดับทีเดียว ส่วนตัวสายนะครับ ทาง Audio-Technica ก็ให้มายาวมากๆถึง สอง เมตร ก็เป็นสายที่ไม่สามารถถอดเก็บได้ วัสดุหุ้มสายครับมาเป็นยางหนาทนทานดูพรีเมียมทีเดียวครับ ส่วนข้างบนก็จะมี Inline Controller มาสำหรับใช้เปิดปิดไมโครโฟน หรือเพิ่มลดระดับเสียงของหูฟังได้ ซึ่งตรงนี้ครับทางเราก็แอบขัดใจเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะดูใหญ่ไปสักนิดนึงครับ และเวลาขยับมันแรงๆเนี่ยก็อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กติดมาด้วย นอกจากนี้ในเรื่องการผลิตก็ไม่มีอะไรให้ติแล้วครับ ก็คร่าวๆครับภาพรวมดีไซน์ตัวนี้ต่อไปก็เรามาดูในเรื่องของไมโครโฟนกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เว็บทางเมืองนอกเนี่ยชมออกมาเยอะมากๆครับในเรื่องของไมโครโฟนที่ตัวนี้ชัดมากๆ เพราะว่าเทคโนโลยีของไมโครโฟน Audio-Technica เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วครับ เมื่อใช้ร่วมกับฟองน้ำไว้กั้นเสียงลมก็ค่อนข้างเคลียร์ชัดเจนครับ ไม่เชื่อก็เดี๋ยวเราทดสอบให้ฟังกันดูครับ
อ่ะทดสอบนะครับไมโครโฟนเจ้า Audio-Technica จี วัน นะครับเสียงที่ได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟนเขาเลยนะครับก็เสียงค่อนข้างคมชัดทีเดียวครับก็เรียกได้ว่าแทบจะรับเสียงพูดได้ดีมากๆครับเกือบเทียบเท่าคุณภาพแบบคอนเดนเซอร์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองทดสอบตัดเสียงรบกวนกับคีย์บอร์ดดูนะฮะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับอันนี้เป็น Brown Switch นะครับ นี่ลองกดดู ก็เรียกว่าโอเคทีเดียวนะครับ ไมค์ชัดมากครับ บอกไว้เลยตัวนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของมันเลยครับ ก็ทดสอบคร่าวๆให้ประมาณนี้แล้วกันครับ
ต่อกันในด้านของเสียงนะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นไฮไลท์ของหูฟังตัวนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเจ้า ATH G วัน ตัวนี้ใช้ Driver Dynamic ขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร และทางแบรนด์ก็กล้าเคลมมาเลยครับว่าเป็นระดับเสียงเกรดเดียวกับใน Studio เลย ซึ่งก็แน่นอนครับ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้ driver ตัวเดียวกับเจ้า ATH m50x นะครับ หูฟังมอนิเตอร์ตัวที่เขาขายดีตลอดกาลของแบรนด์ มีช่วงขับเสียงกว้างมากๆครับ ตั้งแต่ ห้า ถึง สี่หมื่น เฮิรตซ์ พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นหูฟังมอนิเตอร์ที่นำมาติดไมโครโฟนแบบเกมมิ่งนั่นเอง ซึ่งแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่อะไรใหม่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีหูฟังที่ประสบความสำเร็จในการทำอะไรแบบนี้อย่างเจ้า Beyerdynamic เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ สามร้อย ที่เอาหูฟังรุ่นยอดนิยมของตัวเองใน Studio อย่าง ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro เนี่ยมาติดไมโครโฟนจนกลายเป็นหูฟังเกมมิ่งที่ตอนนี้ครับขึ้นแท่นว่าเป็นหูฟังเกมมิ่งที่เสียงดีที่สุดมาตราบจนทุกวันนี้เลยครับ แต่ด้วยเหตุผลนี้เองที่ผู้ใช้งานทั่วไปจะมองว่าเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะออกแนวไม่ค่อยเกมมิ่งเท่าไหร่นะครับ อีกทั้งฟีเจอร์ในการเล่นเกมต่างๆ อย่างพวก Surround เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยก็ไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในหูฟังตัวนี้ แต่ข้อด้อยก็สามารถกลบได้โดยการหา sound card เกมมิ่งดีๆ มาจับคู่สักตัวแหละครับ ส่วนแนวเสียงโทนเสียงครับก็บอกเลยว่าเป็นออกแนวมอนิเตอร์เลยครับ ใช้เล่นเกมจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปทดสอบกันคร่าวๆให้ชมครับ
Somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Slow it down, dream's still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock.
Forget bad memories and leave those hurting knees behind. Birds are filling up the sky, are you willing to try?
ก็สรุปเลยครับ ภาพรวมของเจ้าตัวนี้ก็เป็นหูฟังมอนิเตอร์ที่เอามาทำเป็นหูฟังเกมมิ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ชินกับแนวเสียงนะครับ แต่ถ้าให้วัดกันที่คุณภาพเสียงครับ ตัวนี้สอบผ่านทั้งหมดครับในเรื่องของความแม่นยำในการใช้เล่นเกม แล้วก็คุณภาพของสเปค และคุณภาพของ driver บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆครับ เหมาะกับคนที่อยากเอาไปใช้เล่นเกมคุณภาพสูง รวมไปถึงดูหนังฟังเพลงตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้เจ้าหูฟังตัวนี้ครับ ทางเราแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอให้แล้วนะครับ และใครที่ชอบคลิปรีวิวของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ